สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตาย น่ากลัว ใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศี ในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่า มีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คือ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียล มีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่ว ว่าท่านอดีตนายกทักษิณเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัย แล้วจะเดินมาหาจุดตาย ตามดวงเกณฑ์ ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจร เป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่า เอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็น ให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่า ในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตน แปลว่า คนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทย เข้าจุดตาย น่าเป็นห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายก ให้กลับมาหาที่ตาย เพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่ อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้าน ทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย หมอดูดังเตือนแล้ว ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นสำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ เมื่อ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หมอนิดทวีกูลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัท โรงงานนักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งถ้าไม่ปิดกิจการก็จะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นอาการโคม่าน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อ เงินฝืด รุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนจะเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังภัยธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหว และระวังในเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นระทึกนิติสงคราม ในช่วงใกล้ๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เป็นธรรมเนียมที่ต้องมีการจับยามสามตาทางโหราศาสตร์เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทโดยเฉพาะเหตุการณ์บ้านเมืองสำคัญสำคัญ คอลัมน์ตรวจการบ้าน จึงถือโอกาสนี้สนทนากับอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มาผ่าดวงเมืองทำนายทายทักเหตุการณ์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง ประเทศมีอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ได้เปิดประเด็นถึงดวงดาวสำคัญสำคัญ สามถึงสี่ ดวง ว่าเริ่มที่ดาวพฤหัสบดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโคจรสองราศี ปัจจุบันโคจรตรงราศีเมษ และจะอยู่ไปถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภ ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่หนึ่งของดวงเมืองประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจการการกุศลก้าวหน้า แต่ถ้าตกอยู่ในโยกเกณฑ์ร้าย ผลประโยชน์จะลดลงตามสภาพของตำแหน่ง สัมพันธ์ที่มีกับดาวเคราะห์อื่นๆ เช่น พฤหัสไปสัมพันธ์กับดาวอังคาร จะมีการใช้จ่ายสูง การเจรจาอาจจะมีความขัดแย้ง โน้มน้าวไปสู่ความรุนแรงหรือสงคราม แต่ถ้าโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวเสาร์ การเงินประเทศจะได้รับความเสียหาย แต่ถ้าเป็นดาวมฤตยู จะอำนวยความอับโชคให้รัฐบาล แต่ถึงมีปัญหาบ้างก็เรียบร้อยในที่สุด อายุเมืองตอนนี้จะครบ สองร้อยสี่สิบสอง ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านกฎหมาย ศีลธรรม คือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ามหันกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์